เมนูแรกของทุกเช้าเลยนะคะ ตื่นมาก็ต้องนี่เลยค่ะ น้ำผักปั่น หลังจากให้เคมีบำบัดจบ ก็เปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองนะคะ เริ่มศึกษาว่าควรจะกินอะไรดี กินอะไรที่มีประโยชน์ ก็หาความรู้จากอินเทอร์เน็ตนั่นแหละค่ะ วันนี้กุ้งจะทำน้ำผักปั่นนะคะ ก็จะใส่เป็นมะเขือเทศ กะหล่ำปีม่วง ผักกาด ฝรั่ง แอปเปิลเขียว บรอกโคลี แล้วก็ เสาวรสนะคะ ถ้าไม่เคยป่วยก็เรียกว่าไม่ดูแลตัวเองเลยนะคะ ชีวิตแต่ก่อนก็คือทำงาน ตื่นเช้ามาเข้าโกดังหรือทำงานอย่างอื่น บางวันนะคะ แทบจะไม่ได้ดื่มน้ำถึงสองแก้วด้วยซ้ำไป ซึ่งมันไม่ดีเอามากๆเลยนะคะ ทุกวันนี้เรียกว่าเริ่มปรับพฤติกรรมการกิน พยายามหาของกินที่มีประโยชน์ สมัยก่อนตอนที่ยังไม่เคยป่วย มีบางวันที่กุ้งดื่มน้ำไม่ถึงสองแก้วด้วยซ้ำไป ตื่นเช้าตั้งแต่หกโมงเช้าทำงาน บ่ายโมงยังไม่ได้กินข้าวยังไม่ได้กินน้ำก็มีค่ะ ซึ่งมันไม่ดีมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็เลยพยายามหันมาดูแลตัวเอง วันนี้กุ้งจะใส่เป็นบีทรูทเข้าไปด้วยนะคะ พวกผักผลไม้ก็พยายามเลือกที่เป็นออร์แกนิกนะคะ ใส่ทุกอย่างรวมไปในโถปั่นแบบนี้เลยนะคะ เสาวรสกุ้งจะเลือกเป็นเสาวรสสดนะคะ วันนี้กุ้งจะใส่เม็ดอัลมอนด์ไปด้วยนะคะ ใส่ทุกอย่างที่คิดว่ามีประโยชน์ค่ะ จริงๆเมนูเนี้ยกุ้งดูเลียนแบบมาจากในเน็ตนั่นแหละค่ะ ซึ่งคุณหมอเป็นคนบอกว่าผู้ป่วยมะเร็งควรจะทานอาหารน้ำผักปั่นห้าสีนะคะ วันนี้ก็เลยพยายามที่จะหาใส่มาให้ครบแล้วก็ปั่นกินทุกเช้าเลยนะคะ วิธีการปั่นก็คือปั่นแล้วก็หยุดปั่นแล้วก็หยุดเพื่อไม่ให้ความร้อนจากเครื่องปั่นทำลายสารอาหารบางชนิดนะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็ประมาณนี้ เมื่อเรากินแล้วเราก็อยากให้คนที่เรารักได้กินด้วย เขาก็ไม่เคยดูแลตัวเองเหมือนกัน เมื่อมาอยู่ด้วยกันแล้วก็ดูแลกันไปนะคะ กุ้งจะทำเผื่อเขาทุกวัน เพราะคิดว่านะคะ เราดูแลตัวเองในตอนที่เราดูแลได้วันหนึ่งเราไม่ต้องเสียใจทีหลัง เหมือนตอนที่กุ้งนอนอยู่โรงพยาบาล เสียใจมากเลยที่ไม่เคยดูแลตัวเองเลย ไม่เคยกินอะไรที่มีประโยชน์ ไม่สนใจเรื่องสุขภาพเลย เพราะคิดว่าตัวเองแข็งแรง ตัวเองยังไงก็ไม่ล้มป่วย หลังจากนี้ถ้าอะไรจะเกิดขึ้น ให้เกิดขึ้นหลังคำว่าเราทำดีที่สุดแล้ว